สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่เอฟ
มาก็ยืนกินน้ำ เอาลงมา
ซี ครับผม
ลงลง
อ่าตอนนี้ชายก็ จะอาบน้ำแล้วแม่มะนาวอาบเสร็จแล้วนะครับผมแม่มะนาวของเราอาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นอน
ก็ปล่อยทานหญ้ากินหญ้ากินอะไรไปก่อนเนาะ ดูดูเจ้าถุงทองทั้งนอนทั้งกิน ดูเจ้าถุงทองทำดูทำสิ ดูทำสิ เออนอนด้วยกินด้วยเอาเอา เจ้าถุงทองทำท่าอะไรนี่ นี่เจ้าถุงทองทำท่าอะไรนี่ เออทำท่าได้ยังไงนี่ฮะฮะ ดูทำท่าดูดูทำท่าดู ดูท่าดูท่าดูท่านอนของเขา โอ้ อ๋อนอนไหม ดูท่านอนดูท่านอน เอออาบน้ำหน่อย อืม คุณแม่มะนาว อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวดำปี้ดำผือเลย อ่าดูนู่นนู่นเดินกินหญ้ามาปล่อย อาเพลงอยู่ไหน มึงไปไหน อ่า โอ้ทั้งอาบน้ำทั้งกินขอเกาะมันลงหน่อยนะ
นอนลง
ขอไง เอาเออ ทั้งหิวทั้ง ดูอ่ะ หิวก็หิวโพดดูอ่ะดูอ่ะนอนน้ำกินน้ำอาบน้ำให้น้ำมีความสุขแรงโพดเออ มีความสุขเอาโพดเฮา มีความสุขเอาโพดดูอ่ะทั้งกินทั้งนอน มาล้างแม่สั่งของไหม เอาละเฮา เออมีความสุขแรง เราขอบางไว้มืออื่นไหม มีความสุขแรง นอนพร้อมกินพร้อมล้างพร้อมมีคนล้างให้พร้อม เออช่างน้อยเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยอ้วนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นเด็กอ้วนแล้ว อืมเด็กน้อยอ้วนอารมณ์ดี อ่าไม่หูวีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบีปั๊บบีปั๊บ อ้วนอารมณ์ดีนะถ้าอ้วนนี่ ล้างเสร็จก็ไปหากินหญ้าอาบน้ำเสร็จเช้า เดินออกกำลังกาย อ่าฟานวิทย์ล้างให้อย่างดีเลย ล้างไว้อย่างงามเลย ลุกขึ้นเลย อ่า เออกินพร้อม เออกินยาตาแสบเจ้าหุ่นแม่มะนาวก็กินอยู่ ล้างงามๆเด้อแปรงถือมานำ ขัดตัวหน่อย เนาะเจ้าถุงทอง ดำแล้วเดี๋ยวนี้ดำเมี่ยมแล้ว ไม่มีขี้ใครแล้ว มีขี้ใครแล้วขัดรอๆดำๆแล้ว เจ้าสีดอน้อย <laughs> ชายพล อืม เฮ้ย นู่นนู่นเดินไปปิดทั้งนู่นเดินไปปิดก๊อกเบ้ามันนู่น เดินมาหาแม่มะนาวแล้วล้างทำตัวสะอาดเสร็จ กินยาก็แม่มะนาว มา นู่นกินหญ้าอยู่นี่เดินไปที่นู่น เป็นตามาฝั่งนี้ก็เดินไปฝั่งนู่น มา ชัย เอา พอทำความสะอาดเสร็จเราก็ ปล่อยชานหญ้าต่อเลย ดูชายชายมาไทยมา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 แล้วมา มานี่มา มาแล้วมา มา เอา ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับดู ทานยาอย่างอร่อยอร่อยเลยน้องถุงทองเนี่ย ดูน้องถุงทองคุณแม่มะนาวเวลากินไม่สนใจกันเลยนะครับบุญโน่นคุณแม่มะนาวหันหน้าไปโน่นลู น้องถุงทองอวยหน้ามานี่ต้องมีพี่เลี้ยงด้วยนะครับผม ห่างเขานานๆไม่ได้คิดถึงเขาครับผม